โอ้โหนี่แหละครับมา โอเคครับมา
โอ้เอาครับนี่เลยครับมาทีมงานสตาฟโค้ชครับคนเดียวนะครับ
สัญญาณนกหวีดยาว
เว้
ลาเดินนี่แหละครับคู่ที่สองครับนี่แหละครับเริ่มขึ้นแล้วการแข่งขันฟุตซอลครับแม่เทศกาลกีฬากรุงเทพณลานคนเมืองนี่แหละครับมาก็ต้องบอกว่าอยู่กับพวกผมทีมงานคนขายเสียงครับผมบังดุลริมน้ำ
ครับ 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 และกับผมครับบังล้อถนนรถครับขยับกลับมาใหม่กันนี้ครับไปทางด้านของ
เอ่ยมาแล้วดูเขาจังหวะนี้หลุดมาปะเว้ย go go ยัง go
แล้วก็
แล้วก็
ยังอยู่กันตัวนี้ครับประเวศครับมาจับแล้วบิดพลิกแล้วดึงคืนแล้วก็ย้อนกลับมาใหม่ครับไหลมาตัวนี้แตะขึ้นหน้าขยับมาทางซ้ายแล้วตัวนี้ครับมาเสียบอลไปให้ทางของเตยขยับมาใหม่ประเวศแทงขึ้นหน้าจับบิดอันนี้เด็ก12จริงไหมเนี่ย
จริง
เล่นโคตรดี
ใช่
เป็นเด็ก12ที่เล่นบอลโคตรดี
ผู้ใหญ่ดูไว้เป็นเยี่ยงอย่าง
สมัยผมอายุ12นี่แล้วดูน้องๆแต่ละคนนี่อายุไม่เกิน12ปีนะโอ้แล้วดู skill แต่ละคนนี่ดูทักษะแล้วก็
เรียบเรียบ
โก้
ยะ
ลูกนี้ผู้รักษาประตูครับออกมาคว้าไว้ได้แล้วตีบอลมาทางซ้ายทันทีประเวศว่าไงครับจี้เข้าในขยับมาผู้เล่นหมายเลข7จับแล้วบิดพลิกแล้วโยกย้อนกลับมาซูเปอร์เทนนี่นะครับมาไปต่อไม่ได้ครับย้อนคืนกลับมาใหม่ครับให้กับเซนเตอร์ฮาล์ฟ
อาบสุดครับแม่จังหวะนี้ครับไหลออกมาขวาสั้นๆครับแม่เดินต่อครับจังหวะนี้ครับตีบอลย้อนกลับมาที่เซนเตอร์ฟันไหลแล้วจังหวะนี้โดนฉกไปนะจ๊ะยังไงใส่ขวาติดบล็อกแล้วก็ใส่ขวาเรียบยัง
อยู่
โอ้เอาครับบอกแล้วอย่าไปโอตฟอร์ดบ่อย
เอาเลยครับขยับมาใหม่กันตรงนี้นี่ดี
มา แล้วก็ถ้าไม่เล่นนะ
ดีเล่นดี
อ๋อสอง
เกิน 12ไปแล้ว
ความสำหรับความสามารถ
เก่งเกินวัย นี่นะครับมาใหม่ครับทางทีมงานประเวศแล้วดูกระดกบอลยกกลับมาลูกนี้มันยังไงหน้าเหมือนบาง
ไอ้นี่ไง
บอ
ไอ้โบ๊ท
สประตูผีนะ
ไอ้ไม่ใช่
อะไร
ลอยคืนปิดแล้วก็ไหลเข้ามาโดนตัดได้ไปแล้วเจ้าประเวศบิดขวาแล้วก็บอลออกข้างไปอ่ะ
เป็นไงล่ะบอกแล้วนี่เด็ก12นี่ skill ยังกับนี่เขาเรียกว่าทรงผมเนี่ยประถม
แต่
skill นี่ระดับมหาลัย
โอ้โหของแท้ของแท้
โอ้เอาเลยครับมาขยับกลับมาใหม่ครับดักไว้ได้ประเวศครับตีมาแล้ว แพ้
แล้วเรียบ
go
go ยัง go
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 ยังเขาจะมีลูกสูตรลูกขยับเปลี่ยนจุดอะไรหรือเปล่าและไหลออกมาที่ ผู้เล่นหมายเลข8ตกมาสู่เพื่อนหลังว่ายังไงแล้วก็โพะ ยังไม่ได้ก็จังหวะนี้ก็ตีบอลย้อนกลับมานี่แหละครับว่ายังไงครับจังหวะนี้อีเลเว่นก็
แต่ฝีมือนี่ระดับมหาลัยเลยทีเดียว
โอ้ก็ต้องบอกว่ามี
เอาเลยครับ
IQ มี IQ
โอ้เอาเลยครับขยับมาใหม่ครับประเวศนี่เลยครับมายังอยู่ที่เรื่องด้านของเรียกผู้เล่นหมายเลข11ครับแทงขึ้นหน้าแล้วดูการปานบอลขยับ 1-2 ย้อนกลับมาใหม่แป๊บจี้มา แป๊บ ยังก็
แล้วก็
ใส่ทางขวา
เรียบ
แล้วตัวนี้จะเป็นบอลสวนทันทีก็ได้ครับประเวศครับก็จับแล้วบิดพลิกละไหลมาลูกนี้ว่ายังไงครับหลุดมาแล้ว2-2แล้วก็จี้มาแพ้
2-2เรียบ
แล้วก็
ปั๊บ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  go
อยากอยู่
มาจังหวะนี้ว่ายังไงเจ้าชายอาหรับขยับมาจังหวะนี้บิดไม่ผ่านแล้วก็สวนมา
น้องๆนะครับที่อยู่หลังประตูนะครับ ระวังกันด้วยนะ ไอ้หนูที่อยู่หลังประตูลูกทางด้านขวาระวังกันด้วยนะลูก
กล่องข้าวกระเด็นไม่รับผิดชอบนะเว้ยไอ้สุด
ไอ้รุ่นเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกไอ้รุ่น15 ปีเนี่ยต้องระวัง ยิงกันแรง
กู ที่กูเป็นห่วงที่สุดอะตัวคนไหนรู้ไหมเนี่ยแหละเสื้อน้ำเงินเนี่ยแมนยูเชฟโรเล็กเนี่ย
อ๋อ เห็นแบบนี้นะ เอาครับขยับกลับมาใหม่ครับ ขยับมาที่ทางด้านของประเวศ
ครับผม
โอ้นี่เลยครับมาตัดเข้าในครับตบเข้ากลางมาแล้วตัวนี้ประเวศพยายามจะไปต่อครับไม่ผ่านแล้วนะของเตยดักไม่ได้แล้วตีมาตึ๊ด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 แพ้
เรียบ
ยัง
อยู
ยังไม่ได้ครับย้อนกลับมาใหม่ครับพลังกลับมา
่ มาเอาครับแม่นายตีเซเว่นแล้วก็ตีบอลย้อนกลับมาครับประเวศตัดได้ครับจังหวะนี้ครับออกมาที่ CR 7 แล้วก็
เอาเลยครับ แล้วก็
ไหลมาใส่ขวา
เฮ้ย
go
เรียบ
go
Here we go
ฮิมโก้
Here we go
ฮิมโก้
Here we go go go
ฮิมโก้กากากา
Here we go go
go เรียบแล้วก็เรียบแล้วก็เรียบและของเตยมาอีกแล้วแล้วก็โอ้โหอย่าง
นี่เป็นยังไงครับมาดูดบอลแล้วหูแล้วดูกระดกยกมาแล้วก็เรียบ
เรียบเรียบเรียบ go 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 go
ฝั่งนู้นเอ้าแพ้
นั่นก็ได้ โมถึงถึงโมถึงถึง
โอ้เอาครับกลับมาสมันเกอร์
เสมอกัน
1-1ครับ
เอาครับแม่นี่นะครับแม่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่มีใครเก่งกว่าใครครับนี่นะครับปะเวในเสื้อสีขาวพลิกมาแล้วจ้ะแล้วขยับเดินมาแล้วก็ใส่ไม่ใส่ไหล
เฮ้ย
go
เรียบ
go
ยัง
อยู
โอ้ระจน่นี้ครับปะระก็ปะเวทเอาเลยครับปะเวทครับจับแล้วบิดมาใหม่ครับไหลมาตัวนี้ปะเวทครับย้อนคืนกลับมาหนึ่งทีแล้ว
ใจเย็นใจเย็น เด็กเด็กยุวชนยุวชนไว้ก่อนเอาไว้มาดูเกมกันต่อกันวันนี้ก็ประเวศเอาก็ขยับมาครับแม่เราโยกเข้าขวาไหลเข้ามาในแดนกลางจับบินถึงเทิมซีดาแล้วก็ประเวศก็สลับสับเปลี่ยนขุมกำลังครับแม่เดินต่อกันวันนี้ครับแม่เพราะว่าทั้งสองทีมยังไม่มีใครเก่งกว่าใครครับ
โอ้ราชวันนี้ไปเองก็ตัวนี้ครับว่าหลุดมาแล้ว
ต่อกันที่คนนี้ครับมาผู้รักษาประตูปล่อยบอลสั้นๆนี่แหละครับก็ต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงนาทีบาปนาทีสุดท้ายและท้ายสุดแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับในครึ่งเวลาแรกครับในรุ่นยุวชนอายุไม่เกิน12 ปีนี่แหละครับแม่ใครจะได้ตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ
เอาเลยครับพยายามกลับมาใหม่ครับประเวศครับนี่แล้วก็
แล้วก็
หมด
เว้
ล่า
พักกันสักครู่ครับมาสลับฝั่งสลับแดนกันได้เลยมา
เสมอกันอยู่ที่1-1ครับและนกหวีดดังขยับกลับมาที่ด้านของเขตประเวศอยู่ที่ด้านผู้เล่นหมายเลข7ครับอย่างด้านของน้องและก็น้อง
เอาครับแม่นี่เดี๋ยวทางด้านของนี่แหละครับน้องพอส
ฮะ
เอาครับน้องพอส
อ๋อน้องพอส
เอาครับมาดูเกมกันต่อครับประเวศขยับออกมาทางซ้ายกันจังหวะนี้กับกระชากล่างขึ้นมาไล่เข้ากลางมาจับแล้วก็พลิกไม่ได้แล้วจังหวะนี้ไปแล้วจ้ายังไงเทพอาร์มกระชากแล้วก็พัวพันอยู่จังหวะนี้ไปต่อแล้วผู้ตัดสินบอกว่า
ฟาว
เป็นบอลออกไปเสียแล้วครับแม่เป็นบอลที่เข้ามาครับประเวศเดินต่อกันจังหวะนี้ครับแม่พอแล้วก็พอพอดเอาครับย้อนกลับมาถึงผู้รักษาประตูครับแม่นี่นะครับแม่ก็ต้องบอกว่าในครึ่งเวลาแรกในชม
เอา
ขยับออกมาทางซ้ายและจับได้ดีพลิกได้สวยครับมาในกรณีว่ายังไงไหลมาไม่ผ่านแล้วก็ดักก็ได้ใส่ขวาเรียก
Go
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 เฮ้ย
go
ยัง
ยัง
เอากันอยู่ครับเสมอกันอยู่ที่1-1ครับย้อนคืนกลับมาใหม่ครับไหลมาเป็นด้านของปักแล้วก็ประเวศนี่เลยครับประเวศครับมาขนาดเส้นขึ้นหน้ามาทางด้านฝั่งซ้ายครับจังหวะนี้ว่ายังไงครับหยุดบอลได้แล้วจังหวะนี้จะบิดไป
ไหลเข้ากลางมาเจอพัวพันแล้วก็ไปแล้วจ้าปะเอ๋ย
ปะ
เว
เว
ปะ
เล่
ปะ
เว
ไม่ได้แล้วโดนล้วงกันจังหวะนี้ว่ายังไงดักไม่ได้แถวสองยังเป็นทางด้านของทีมงานของเตย
ทางของเจ้าอามยังไม่ได้ครับย้อนคืนมาใหม่ครับเป็นด้านของนี่ครับมาเขตประเวศแล้วก็จับบิดพลิกผ่านไปหนึ่งลงไปสองขยับมาพอจี้มาทางด้านขวาแล้วก็
เลี้ยว
ยัง
เลี้ยว
ยัง
ยังอยู่ก็ยังไม่ได้กันวันนี้ครับแม่สวนกลับมายังดักไม่ได้เซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายโดนล้วงแล้วไปแล้ว2-1ไปแล้วจ้า go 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 go
โป๊ะถึงถึงโป๊ะถึงถึง
หนอง
เขาบอกว่าอยู่ใกล้แมวระวังจะแพ้คน
แต่ถ้า
อยู่ใกล้ผมระวังจะแพ้ใจนะจ๊ะ
โอ้เธอ
โอ้ยอ้วกเลยดูดิไอ้ชิบหาย ไอ้น้องเสื้อดำบอกว่า
ว่า
ลุง ไม่ดูอะไรเลยเขาส่งไปรายชื่อ 15ปีมาให้
คู่ต่อไป ไม่เขาบอกกูแล้วว่าคู่ต่อไปแต่กูตกใจอันนี้เนี่ย
แล้วก็ตัวนี้ครับเทพอามโยกขวาแล้ว และตัวนี้จะเป็นบอลสวนทันทีมาของประเวศครับขยับมาใหม่ไหลมาตะพับเนี่ยสดด้วย
ว่า
นะครับ100 กว่าคนดู
โอ้โหขอบคุณ
ขอบใจ ตุ้ม
เดี่ยว
ตุ้ม
เดี่ยว
เอาเลยครับย้อนกลับมาใหม่ครับไหลมาประเวศครับจับแล้วบิดพลิกแล้วก็ไปต่อครับตัวนี้ครับมาสนามขาวไหมครับ
ข่าวมาก
มาทางซ้ายครับลูกนี้ล็อกขวาขยับบิดมาใหม่แล้วพับ
go
เรียบ
go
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 Here we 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 go go go
Here we go กากา
go
ยับนำห่างกันเป็น
3
ประตูต่อ1ครับ
ที่
น้อง
เอาครับดูครับมาตอนนี้ก็ต้องบอกว่า นี่แหละครับถอดเกียร์อาทิ้งไปเลยครับแม่สำหรับทีมงานประเวศถอยหลังไม่ได้แล้วต้องเดินหน้าใส่เกียร์5กระชากเกียร์6เกียร์ตกหยิบ
นี่เลยครับก็ต้องบอกว่าตุงแรกตุงที่สองต้อง มาก่อนละจ้า
ดูแต่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้จะทันหรือไม่ทันนี่แหละครับแม่เพราะว่าเวลาวาตาข่ายนี่จะเขย่าแล้วก็เลีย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  เอาแล้วพวกเขาไล่ขึ้นมาครับเป็น2
ประตูต่อ
เอาครับแม่บอลคิกอินเข้ามาครับสำหรับจังหวะนี้ตีบอลย้อนกลับมาแล้วขยับออกมาริมเส้นฝั่งขวาไรแล้วก็บิดกลับมาว่ายังไงจะทำได้หรือไม่ได้เพราะว่าตามหลังอยู่แค่ ตุ้งเดียว
เอาแล้วว่าต้องรีบต้องเร่งหน่อยว่าประเวศว่ายังไงใส่แล้วก็ไหลมาพัก
พะโพโพ
ยัง
อยู
ไม่ได้นะครับตัวนี้ครับมาบอลหลุดมาใหม่ครับสำหรับทีมงานของประเวศต้องรีบต้องเร่งแล้วเว้ยต้องการเพียงแค่ตุ้ง
่ เดียว
ตุ้ง
เดียว
แล้วตัวนี้ก็ประเวศครับไรบีและจี้เร็วไปกันต่อครับตัวนี้ก็ต้องพอจี้มาขยับใส่แล้วก็ยกเข้ากลางย้อนกลับมาทีมงานประเวศครับต้องการตะกอนเป็นแค่ ตุ้งเดียว เอาเลยครับจังหวะนี้เป็นการประเวศครับยกขึ้นมาใหม่เลยครับมาเก็บบอลได้แล้วก็เพียงยาวออกมาทางขวาทันทีจังหวะนี้เป็นไงครับมาย้อนคืนกลับมาใหม่และทางประเวศครับตีบอลกลับมาทางขวายังอยู่ที่แดน
ลบ
และจะเป็นคิกอินกลับมาใหม่ตัวนี้ครับยังเข้ามาทางประเวศครับจับไม่ทันแล้วตัวนี้เป็นไงจะทันไม่ทัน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 เฮ้ย
ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ ทันไม่ทันทันไม่ เฮ้ ยยังอยู่แล้วก็
ว้าว
เสีย
แล้ว
เอาครับนี่นะครับมาดูเพื่อนก่อนเว้ยดูเพื่อนก่อน โอ้เอาครับมาจังหวะนี้นี่
โอ้ นี่ครับ
มีมือไปคุมบริเวณหน้าแข้งนะโอ้ดีที่มีสนับแข้ง
ครับ
ก็ต้องบอกว่าสนับแข้งที่ดีที่สุดในสยามประเทศเสริมใยเหล็กเจ้าแรกแห่งประเทศไทยเขามีนามว่า
ครับ FBT
อะไรของวะ เดี๋ยวกูจะไปตัดคลิปบอกบอสต้น โอ้นะฮะก็ฝากไว้อีก1 ล้านนะฮะสำหรับสนับแข้งเสริม
ฮะ เค้กญี่ปุ่นข้าวโพดคลุกเนย
ฮะ ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
โอ้โหเอาขายของให้บอสหน่อยเนี่ย
สนับแข้งทูแซด
เสริมใยเหล็ก
สนับแข้งเสริมใยเหล็กเจ้าแรกของประเทศไทย
ครับ
ไอ้หนูไม่เป็นไรลูก
ไม่ต้องร้องผู้หญิงก็เป็นแบบนี้แหละ
ผู้หญิงอะไรเล่า
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อกูนึกว่ามันเสียใจกับเรื่องผู้หญิง
และช่วงเวลานา
ต่อ
ทีบาป
ออก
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 ออ
มา
ก
แล้ว
ตุ้มเดียว
เอาเลยครับเร็ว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 
ตุ้มเดียว
แล้วตอนนี้ก็ทันไม่ทันแล้วประเวศครับยังไงครับมาโยกเข้าซ้ายขยับกลับมาใหม่แล้วจะเป็นบอลสวนกันดีนะของคลองเตยและตัวนี้ว่ายังไงทิพหายแล้วก็ใส่ซ้าย
เลีย
ยัง
อยู
อะไรก็ยังไม่ได้แล้วจะเป็นบอลสวนกลับมาใหม่ครับคลองเตยบิดมาด้านขวาขยับมาด้านเทพอาร์ตบเข้าซ้าย
่ ไม่ได้แล้วตัวนี้สวนกลับเร็ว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 
เอาละครับมาแล้วครับประเวศกันตอนนี้ครับมาแล้วก็เข้ามือผู้รักษาประตูอะไรยังอยู่ทางด้านของทีมงานของเตยแล้วก็จังหวะนี้แล้ว
แล้วก็
ยัง
ยังอยู่กันในวันนี้กับวี ปัก
และจังหวะนี้ก็ประเวศพนักงานก็เกิดเวลาจะทันไม่ทัน
ทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทันแล้วก็
ไปต่อ แล้วก็
ออก
ออก
ข้างใบครับ
โอ้เอาครับจังหวะนี้ว่ายังไงครับมาขยับกลับมาเป็นอะไรของแล้วก็
ลุ้นแล้ว หมด
เว
ลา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 
ขอเสียงปรบมือ
ปบ ให้กับ
นักกีฬา
ทั้ง
ทั้งสองที
สอง ที
ม
โอ้โหนี่ก็ต้องบอกว่า ในยุวชนรุ่นอายุ 12 ปี เป็นทางด้านของทีมงาน ของเตยนะแม่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรก แต่ก็ต้องดูว่า